ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็ช่างตั้มรถซิ่ง1,500นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเจาะนะฮะเจาะเหี้ยอะไรจะวะ <laughs> เจาะอะไรวะ เจาะกันชนนะครับ ว่าเห็นบางคนถามมาพี่เฮ้ยเจาะยังไงวะ หรือบางคนก็มาแบบว่าพี่เจาะให้ผมหน่อย ซึ่งผมไม่ทำให้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่างกหรือว่าอะไรแต่ ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องไง คุณอยากได้ทำไมคุณไม่ลองหัดทำเองจริงไหม ไอ้เหี้ยไม่งั้นมึงไม่หัดทำเองมึงอยากเจาะเมื่อไหร่มึงก็มาหากูงั้นเหรอ <laughs> มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเจาะแบบคร่าวๆนะครับว่าจะให้รู้แค่ว่าวิธีเจาะมันใช้อันนี้ใช้เครื่องมือตัวนี้ เจาะแบบนี้นะ แต่วิธีที่ผมจะสอนเนี่ยคือผมไม่เคยใช้มาก่อนแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะไม่เคยใช้มาก่อนแต่ผมไปเห็นมา ว่าเขาเจาะกันแบบนี้แต่ผมมาเจาะอีกแบบ ใช้วิธีไม่เหมือนกันแต่วิธีผมอาจจะดูโง่กว่า แต่ของเขาอาจจะดูง่ายแต่ผมไม่เคยทำถ้าเกิดออกมาไม่ดียังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้เราจะมาสอนเจาะอะไรเจาะกันชนนะฮะ เราขั้นแรกเลยเนี่ยเราแยกกันชนรถเนี่ยคือ แยกกันชนรถออกมา กดคลิกขวาที่กันชนนะครับ อะไรลิงก์ แล้วก็ unlink นะฮะพอกด unlink เสร็จปุ๊บอ่ะ อันนี้คือผม backup ไว้นะ พอกด unlink เสร็จปุ๊บ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้มันจะออกมาอยู่จากตัวรถแล้วก็ปิดตัวรถตรงนี้ไปปุ๊บ หลังจากนั้นแล้วเราให้เราทำการ ที่อะไรวะใช้ไอคอนตัวนี้ไอคอนตัวนี้ ตัวไหนก็ได้นะตัวนี้จะเป็นตัวนี้หรือจะเป็นตัวนี้ ก็ได้นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้ดีกว่าโอเค พอเราใช้แล้วปุ๊บอ่ะกดปุ๊บแล้วก็เนี่ยวาดไปประมาณ กดปุ๊บวาดเป็นวงกลมอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูทีหนึ่ง ว่าขอโทษวาดเป็นวงกลมแบบเนี้ย ตรงนี้คือเหลี่ยมของวงกลมเราจะเอาเป็นวงกลมกี่เหลี่ยม ถ้าแปดเหลี่ยมเนี่ยคือถ้าเรากดแปดเหลี่ยมปุ๊บมันก็จะเป็นวงกลมแปดเหลี่ยม ใครก็มาขายเงาะเหี้ยแล้วตอนนี้ว่ายัดแป้ <laughs> ลูกใหญ่ๆหวานๆด้วย รอให้เขาไปก่อนดีกว่า <laughs> โอเคยัดเคเขาไปแล้วนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยขายไข่ไก่ขายสตรอเบอรี่เหี้ยตอนนี้ ยัดเค ก็มา เลข8เนี่ยคือจะเป็นมุมที่เท่าที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับเป็น8เป็นเหลี่ยม8เหลี่ยมอะไรมานี้เราให้เราทำการเป็น เพิ่มเป็น20เพิ่มเป็น20แล้วเรากดลบเลข8ออกไปแล้วเราก็กดตกลงนะฮะพอกดตกลงแล้ว มันจะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ว่ามันจะได้แค่อันเดียวนะเราก็ copy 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 แล้วก็มาวาง วางตามระยะห่างที่เราต้องการนะที่เราจะเจาะเราจะเจาะกี่รูสำหรับผมจะเจาะ4รูใช่ไหมก็วาง4รูแล้วก็ก๊อปก๊อปก๊อปแล้วก็วางก็เป็นระยะห่าง แล้วก็ทำสองข้างนะแต่วิธีการทำสองข้างนี่คือ ทำแบบนี้นะครับเราทำข้างเดียวก่อนใช่ไหม โอเคเราทำข้างเดียวเรา copy มันปุ๊บ copy มัน แล้วเราก็ไป ที่ modify ก็ mirror mirror เสร็จเราปรับไปเป็นตัว x ตัวเดียวตัว x คือด้านซ้าย ซ้ายกับขวาแค่นั้นนะฮะ ปุ๊บเราก็กด mirror ไปหนึ่งทีแล้วมันจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะ พอสีดำๆแล้วให้เปลี่ยนเป็นไอคอนเครื่องมือ flip flip นี่คือกลับด้านนะมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็ไปที่ sub อะไร surface อะไรเนี่ยnormal นะ แล้วก็อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแล้วก็กดมันไปนั่นแหละ แล้วกดที่อันที่เรากลับใหม่ข้างเมื่อกี้ที่เราก๊อปมาปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเคเข้าใจตรงกัน มาอ้าวเฮีย <laughs> เดี๋ยวก่อน กดผิด ลบผิดอัน โอเค ทีนี้เราก็มาต่อกันนะ อ่ะสมมติเราวางอะไรตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราใช้เป็นตัวนี้เครื่องมือในการเจาะนะฮะ อันนี้มันจะเขียนว่า 8 8 8 8 8 8 อะไรเนี่ยอันนี้ vertex vertex อันนี้แม่งไม่ขึ้นในกูว่าไอ้เหี้ยเอ้ย ช่างแม่งอะใช้เนี้ยแหละมันต้องใช้นี้นะ เครื่องมือใช่จบจากเรื่องเครื่องมือ <laughs> โอเคเราคลิกไปปุ๊บมันจะเป็นเส้นออกมาแบบนี้นะคือเครื่องมือตัวนี้ S เนี่ย มันจะเหมือนมันจะเป็นเส้นคู่ให้เราปรับเส้นปรับเวลาเราปรับเนี่ยพอเรากดตัวเนี้ยเส้นที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันจะขยับไปด้วยคือเหมือนมันปรับเส้นคู่ที่คู่กันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะขยับเส้นเดี่ยว คือเราชี้ตรงนี้เราก็จะขยับได้แต่ตรงนี้นะครับ แต่เราใช้อันนี้นะเพื่อใช้ในการเจาะนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เราต้องใช้เครื่องมืออะไรอีกบ้างใช้เครื่องมือตัว modify insert นะฮะในการเจาะแต่ทีเนี้ยเจาะเนี่ยวิธีเนี้ยผมไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนมาไม่เคยศึกษาอะไรมาก่อนเลยเราจะมั่วไปเลยนะครับเรากดเนี่ย เรากดตาม รอยปะที่เราไอ้นี่เลยนะที่เราทำไว้เลยนะ กดเลยนะกดตามไปนะแต่ถ้ามันไม่ตรงหรืออะไรยังไงเราก็ต้อง มาดูกันอีกทีนะ โอเค อาจจะมีกอคลิปนิดนึงนะ โอเค เราก็เจาะเสร็จแล้วนะ แล้วก็วาดเป็นวงกลม แต่มันจะตอนนี้มันจะดูเละๆหน่อยนะ แต่ทีนี้ต้องมาขยับเส้นอีกทีนะ มันจะยากก็อีตรงวาดเมื่อกี้แหละ ให้มันเป็นวงกลมตามรอยปะมันยากมากนะฮะ เท่าที่ผมสัมผัสมานะ ขั้นแรกเรา ขั้นต่อมา ไม่ใช่ขั้นแรก ขั้นต่อมาเราลบนะฮะ ลบไอ เราต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก่อน เป็น vertex พอ vertex ปุ๊บ เราลบ เนี่ย คลิกขวา เปลี่ยนเป็นไอคอนตัวนี้ แม่งมาขายไข่อีกแล้ว ไอ้เหี้ย รอแป๊บ โอเค แม่งขายไข่ไปแล้วนะฮะ เราก็มาต่อกันเลยนะ ทีนี้เรามาลบไอ้ตรงที่เนี่ย ไอ้ที่มันอยู่ในวงกลมเนี่ย ลบ ยังทำไงก็ได้ให้ลบมันออกไป โอเค เรามาลบ ลบมันออก แล้วทีนี้มันจะมีเหลือตรงนี้ใช่ไหม ให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ พยายามศึกษาดูเครื่องมืออะไรให้แน่ชัดนะ วิธีลบส่งเดชไอ้เหี้ย <laughs> ซวยเลยสัตว์ โอเค ลบแม่งออกไป ทีนี้ไงต่อ เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็น vertex แล้วเราก็มา เปิด auto ตรงนี้นะฮะ เปิด auto เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะใช้คลิกซ้าย โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะฮะ เห็นนะ แต่โอเค งั้นปล่อยมันไป ตัวนั้น เราใช้เครื่องมือตัวนี้แทนนะฮะ จะสะดวกกว่า โอเค เรามาเริ่ม ทีนี้เราเปิด x y อะไรนี่ให้หมดเลยนะ เพื่อเราที่จะขยับเส้นตรงนี้ให้มันตรงกับวงกลมที่เราตั้งเอาไว้นะครับ โอเค เรามาเริ่มขยับกันเลยดีกว่าโอเคครับ มา เราก็เสร็จแล้วนะฮะ ผมลืมบอกไปว่า วิธีการขยับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ คือจากอีเส้นเนี้ย พอสังเกตไหมที่ผมลากจากเส้นเนี้ยมาอย่างเงี้ย ให้มันอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราก็รวบเงี้ย เห็นไหม แล้วผมกด แล้วอยู่ๆมันก็กลายเป็นเส้นเดียวกันอะ นั่นคือพอลากให้มันเข้ามาอยู่ในมุมเดียวกันนะฮะ เอาอันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราจะลากมันไปไว้มุมไหน มุมนี้ก็ได้ เนี่ยไว้มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด W มันเส้นมันจะเชื่อมติดกันให้กลายเป็นเส้นเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้เนียนไหม เรามาดูกัน ถ้าไม่เนียนขออภัยนะ พูดไว้ก่อนนะ ผมไม่เคยตัด ไม่เคยเจาะวิธีนี้นะครับ ลองมาดู เขาจะออกมาเป็นแบบเนี้ย สวยไหม ไม่อะกูว่าไม่ <laughs> รู้ว่ารูมันใหญ่ไป รูมันใหญ่ไปก็ เราต้องไปเจาะใหม่นะ <laughs> ก็ไปแก้ตรงวงกลมที่เราสร้างขึ้นมานะฮะตอนแรก นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองอันนี้คือเจาะแล้วนะ เนี่ยคือเจาะแล้วนะ ให้ดูอันนี้ backup ไม่เกี่ยว เดี๋ยว อันนี้ backup ผมทำไว้นะกันบูดนะเนี่ย ผมก็จะเจาะไปแล้วนะโอเค1รูแล้วนะกูคงไม่ทำให้มึงครบทุกรูนะ <laughs> ก็มาต่อเลยดีกว่าเหลืออะไรยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขอลองนี้ก่อนนะ ว่าถ้ากดตัวนี้แล้วอ่ะ มันจะออกมาเนียนหรือเปล่า ไม่เนียนเท่าไหร่นะฮะไม่เนียนเท่าไหร่นะแต่ทีนี้ผมมีวิธีแก้นะ มีวิธีแก้คือยังไงอาจจะยากนะแต่กูไม่สอนนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่อยากสอนว่าอันนี้เดี๋ยวเอ้ยสอนเลยดีกว่าไหม ก็สอนเลยดีกว่า ก็ยังไงก็ทำเหมือนเมื่อกี้เข้าใจป่ะทำเหมือนวิธีกับที่เราวาดไอ้วงกลมเนี้ยแต่ว่า เราวาดในวงนี้เนี่ยเราวาดในวงเนี่ยเรากดเนี่ยตึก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 เนี่ยจนเป็นวงกลมอีกชั้นหนึ่ง เข้าใจป่ะ แล้วทีนี้เราก็กดเนี่ย แต่ผมจะไม่ทำให้ดูนะกดเนี่ยคลิกนั่นแหละ ทีนี้มันก็จะกลายมาเป็นเนียนแบบนี้เลยนะฮะหรือมึงจะไม่ทำก็ได้นะแล้วแต่ <laughs> สมมุติว่า เราเจาะครบแล้ว4รูนะเจาะครบแล้ว4รูนะ ให้เราไม่ต้องไปเจาะฝั่งนี้แม่งเลยนะปล่อยแม่งไว้ก็ได้ แต่แล้วแต่ถ้ามึงขยันมึงก็เจาะเองเลยแม่งลองฝั่งเลยนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะทำการตัดมันนะฮะตัดให้มันเหลือครึ่งเดียว ครึ่งฝั่งที่เราเจาะไปนะฮะ ตัดปั๊บอ้าวลบแม่งเลยเหี้ยเหลือข้างเดียวใช่ไหมเหลือข้างเดียวนะ โอเคข้างเดียวแล้วทำไงต่อพี่ ข้างเดียวแล้วเราให้copy นะ copy มัน ปั๊บ เหมือนเดิมครับ mirror ไปปิดตัว Y เปิดตัว X อย่างเดียวนะฮะ ปั๊บ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหลายคนแม่งงงไอ้เหี้ย กด flip เสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยพี่ทำไมเป็นสีดำทำไงดีใจเย็นๆไอ้หนู เปิดนี่ก่อน surface normal นะฮะแล้วก็ตัว C อะไรอ่านไม่ออก กดแม่งเลยนะฮะ พอทีนี้กดเสร็จแล้วมันก็จะเป็น2รูอย่างนี้เห็นไหม แต่ทีเนี้ย ยังไงสุดท้ายแล้วเราก็ถ้าอยากให้มันเนียนให้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอย แบะๆเละๆเห็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไปนะฮะให้เราวาดวงกลมอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเหมือนเป็น support ให้กับไอ้ชั้นแรกชั้นวงในเนี่ยเข้าใจปะ หรือไม่เราก็ วาดแม่งวงนอกก็ได้แต่ทีนี้เราต้องทำวงกลมอีกอันนึงนะ สร้างแปลนวงกลมอีกถึงจะมาวาดวงนอกได้นะฮะ แล้วอย่างนี้ทำไงต่อพี่ก๊อปเสร็จแล้วแม่งเป็นคนละชิ้นนะมันคนละชิ้นใช่ไหม มึงก็นี่เลย attack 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 อะไรเนี่ย attack อะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะ ก็เชื่อมติดกันไปเลยฮะ ป๊าบเห็นนะ มันจะเป็นชิ้นเดียวกันละ แล้วทีนี้พี่เฮ้ยพี่แม่ง เฮ้ยมันเป็นรอยแบบนี้ว่ะพี่เห็นไหม เนี่ยมันเป็นรอยเหมือนแบบ มันเป็นรอยผ่าครึ่งอ่ะพี่ทำไงอ่ะ ทำไงฮะใช้ตัวนี้นะ vertex นะฮะ จิ้มแม่งเข้าไปจิ้มเสร็จปุ๊บใช้ ตัวนี้ไอคอนตัวนี้เครื่องมือตัวนี้ เปิดเป็นหน้าจอ user นะฮะ แล้วก็นี่เลย แต่ทีนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะเราก็ลากเส้นเนี่ยคลิกขวาเนี่ยลากเส้น ดูเนี่ยลองเมาส์จิ้มดูเห็นนะมันจะไม่ได้ชิ้นเดียวกันถ้าเป็นชิ้นเดียวกันจะเป็นแบบนี้เห็นนะเส้นมันจะติดกันเลยแต่นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคลิกขวาลากให้มันเป็นเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้กด W นะครับปุ๊บเพื่อเชื่อมติดกันเห็นนะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ละแล้วก็ทำไปเรื่อยๆฮะทำไปจนครบ เส้นผ่ากลางมันเนี่ยที่เราผ่าไว้ แค่นี้เองครับเราก็จะได้รูแล้วรูอันนี้ เจาะแบบให้ดูคร่าวๆนะครับกูคงไม่มานั่งเจาะหมดให้ดู4รูนะนี่รอไปกี่นาทีแล้ว โอ้โห23นาทีครับรอรถขายไก่รถขายไข่รถขายสตรอเบอรี่ผ่านไปด้วยนะ <laughs> โอ้ย โอเค ก็ตอนนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคือผมจะมาสอนแค่นี้นะเดี๋ยวกูกด back ก่อนเฮีย เชช่างแม่งไม่ต้อง back ละกูลบแม่งเลย กูลบแม่งเลย เดี๋ยวกูไปเจาะเอง อีกทีนึงไม่เป็นไร วันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะก็ลองไปฝึกทำกันดูนะวิธีนี้ผมก็เพิ่งมาทำวันนี้ครั้งแรก คลิปแรกเลยที่ว่ามาเจาะให้ดูนะ ปกติแล้วผมจะไม่ได้ใช้วิธีนี้เจาะนะครับผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งวิธีโง่ๆนะ ไม่อยากมาเผยแพร่มันเป็นวิธีที่โง่มากครับ <laughs> อันนี้คือวิธีฉลาดที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมรู้มานะครับก็ลองไปทำกันดูนะคลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะจะเป็นคลิปอะไรจะสอนอะไรหรือเปล่าหรือจะเป็น meeting หรือจะเป็นเกมอื่นหรือจะเป็นอะไรก็ต้องฝากติดตามด้วยนะก็ฝากด้วยนะchannel แกนเทวัตโต้76กาลานะก็จะมีสอน ใช้โปรแกรม ZModeler นิดๆหน่อยๆเท่าที่เรารู้นะ อะไรที่บางคนไม่รู้ผมอาจจะมาสอนนะถ้าผมรู้นะ ก็อาจจะมีเกม อื่นๆหรือ meeting อะไรเงี้ยก็จะมีมาให้ดูกันเรื่อยๆนะแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเพราะติดไอ้รถคันนี้อยู่เนี่ยแหละผมเลยไม่ค่อยได้เล่นเกมไม่ค่อยได้ cast เกมอะไรมาให้ดู meeting ไม่ได้ถ่ายเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ แม่งไม่มีใครไลค์กูเลย <laughs> ขอบคุณทุกวิวนะทุกยอดวิวเลยนะครับขอบคุณที่ดูนะและติดตามมาตลอด ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ